ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ คุยกับท่านในเรื่องต้นไม้กับพุทธศาสนา ท่านผู้ฟังครับต้นไม้กับพุทธศาสนานั้น ผมได้คุยให้ท่านได้ฟังไปแล้วว่าเข้าไปในวัด ก็จะเจอต้นโพ ต้นไทร นะแล้วก็ต้นพิกุล เนี่ยอย่างนี้ เป็นต้น หรือบางแห่งก็จะมีต้นสาละนะฮะหรือบางคนเรียกว่าต้นลูกปืนใหญ่ อันนั้นก็ถ้าไปศึกษาในพุทธประวัติก็จะมีต้นไม้เหล่านี้เกี่ยวข้อง ทีนี้ ต้นโพ อย่าไปปลูกในบ้าน ถ้าปลูกที่วัดวัดมีที่เยอะต้นโพให้ร่มเงา แต่การปฏิรูปต้นโพในวัด ก็ไม่สมควรที่จะเอาขยะ นะซึ่ง ศาลพระภูมิซึ่งอันนั้นเป็น ซากของ ที่คนเอามาทิ้ง นะหรือไปเอารูปพระมาตั้งไว้แบบรกๆไม่ควรทำใต้ร่มโพ ถ้าจะทำเก้าอี้นั่งล้อมรอบ ก็ควรที่จะมี ไม้ร่มร่ม นะครับจะเป็นอะโกลนิมาสาวน้อยประแป้ง นะครับหรือจะเป็นไม้ใบอีกหลากหลายชนิดปลูกอยู่ ถ้าใครอยากเห็นว่าโคนต้นโพปลูกอะไรสวย ไปที่วัดดอนขนากที่ตำบลดอนยายหอม นะอำเภออะไรอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นะไปดู นะครับ มีวัดมีพระนอนยาองค์ใหญ่นะแต่ว่าไอ้ตรงริมตลิ่งมีร้านอาหารแล้วมีต้นโพอยู่นั่นต้องเป็นแบบนั้น แต่อย่าปล่อยให้ต้นโพรกดูแล้วน่าสะพรึงกลัว บางคนเอาอิฐไปก่อรอบๆจนกระทั่งรากโพมันทำให้พังไม่ควรเอาอิฐไปก่อ นะครับเอาเก้าอี้ไปล้อมรอบแล้วก็ไอ้ตรงโคนต้นโพก็ปลูกไม้ร่มๆเข้าไปก็สวยดี ทีนี้ต้นโพพอมันเจริญเติบโต เราไปนั่งใต้ต้นโพมันก็เย็น เพราะมันได้ออกซิเจน ใช่ไหมฮะเราก็จิตใจแช่มชื่นอากาศดี ทีนี้พอไปเจอใต้ต้นโพก็จะมีต้นโพต้นเล็กต้นน้อย ถ้าเราเห็นต้นโพต้นเล็กต้นน้อยที่ขึ้นอยู่ ที่ใต้ต้นโพใหญ่นะ ถ้าทางวัด ท่านจะทำเองก็ได้หรือถ้าไม่หวงญาติโยมมาวัดอยากจะขุดไปปลูกก็ได้ เอ้าก็เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไม่ให้เอาต้นโพไปปลูกในบ้าน แล้วทำไมถึงจะบอกว่าขุดไปปลูกที่บ้าน ไอ้ที่ผมว่าเอาไปปลูกที่บ้านน่ะ ไม่ได้ไปปลูกลงดินนะครับ เอาไปปลูกในถาดเตี้ยๆนะ ที่เขาเรียกว่าปลูกแบบบอนไซ ต้นโพต้นไทรต้นมะขามเนี่ยนะ ปลูกแล้วก็ดัด ให้มันหงิกหงิกงองอพอลำต้นมันใหญ่แล้วก็ตัดแต่งใบอยู่เรื่อยๆให้เป็นรูปเป็นทรง ไปเอาลวด นะฮะ ที่เขารัดสายไฟอ่อนๆนะเอามาดัดให้ต้นมันงอมันโค้ง ถาดหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าเราอยากจะทำถวายวัด เราก็เอาไปตั้ง ประดับวัดให้สวยงามหรือเราจะไปขายเป็นไม้บอนไซ นะกระถางหนึ่งก็ต้องมี500 800 1,000 2,000 5,000 ก็แล้วแต่ นะว่ารากโพรากไทรที่เราปลูกนั้นมันสวยสดงดงามแค่ไหน นะครับนั่นก็เป็นเรื่องของต้นโพในวัด นะครับ เด็กๆทิดบ้วนบางประมาไปทำบุญ ที่ วัดยาง วัดยางก็อยู่ที่อำเภอศรีประจันสุพรรณบุรี จำได้ว่ายายก็ขึ้นไปบนศาลา ผมก็อยู่ที่ใต้ต้นพิกุล ตอนนั้นก็มีปัญญาคิดแค่เพียงว่า เก็บดอกพิกุลที่ร่วง แล้วก็เอาไปร้อยเป็นพวงมาลัย ให้ยาย เอาไปถวายพระ พระพุทธรูปก็อยู่ในตู้กระจก นะฮะยายกลับจากวัดก็บอกแบ่งบุญแบ่งบุญ เราก็เอาบุญก็บุญก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็บุญก็คือความดี นะครับ อ้าว ก็เอาไปอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเผื่อท่านไป เห็นวัดไหนมีต้นพิกุล แล้วก็ลูกนะคือพิกุลในเวลาออกดอกดอกเล็กๆนะ แต่เวลามันติดลูกติดผลเนี่ย ผลมันขนาดเท่าหัวแม่โป้งเนี่ยครับโอ้บ้านทิดบ้วนบางประมาเยอะ เพราะว่าผมไปปลูกพิกุลเอาไว้สอนลูกศิษย์ ต้นหนึ่งปล่อยให้เป็นทรงชะลูดขึ้นไป อีกต้นหนึ่งตัดให้มันแผ่ ว่าการตัดแต่งต้นไม้มันจะได้รูปทรงยังไง นะฮะแต่พิกุลเป็นไม้โตช้าครับ แต่ถ้าเผื่อท่านปลูกพิกุลเป็นบอนไซก็ได้หรือจะปลูกพิกุล นะแล้วก็หมั่นตัดแต่งพิกุลเป็นไม้ที่ดียังไง เป็นไม้ที่ใบไม่ร่วงอะ คำว่าใบไม่ร่วงไม่ใช่ว่าไม่ร่วงไม่หล่นเลยนะครับเขาเรียกว่าไม้ไม่ทิ้งใบ ต้นไม้บางชนิดเนี่ยใบมันร่วงหล่นเยอะ แล้วเราก็เสียเวลาในการเก็บกวาด งั้นอย่างพิกุลเนี่ยให้ร่มเงา นะฮะบางเมืองผมเห็นเขาเอาพิกุลไปปลูกแล้วไปตัดเป็นรูปทรงสนอันนั้นไม่ดีเลยนะฮะพิกุลเนี่ยควรจะปลูกแล้วก็ตัดให้เป็นแผ่ให้ร่มเงา ถ้าห่างจากตัวบ้านแล้วรักษา ควบคุมความใหญ่ไว้สักหน่อยเนี่ยมันก็ปลูกได้นะมันก็เป็นไม้ดอกหอม นี่ก็เป็นต้นพิกุลที่เราไปเก็บเมล็ดมาเพาะ อย่างบ้านทิดบ้วนบางมาเนี่ย นะที่สวนที่ศรีประจันเนี่ยครับ ก็ ต้นใหม่ขึ้นมาเยอะ และต้นไม้ตอนหลังๆนะผมปลูกไว้คือเนื่องจากว่าผมรู้หลัก พอผมปลูกเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะผมไม่ไปยุ่งกับต้นไม้หรอก ให้ต้นไม้มันปลูกของมันเอง จะเป็นกฐินเทพาประดูหรือจะเป็นมะฮอกกานี ไอ้พวกนี้เวลามีเมล็ด ตกหล่นลงมาแล้วมันก็ขึ้นมันก็งอกของมันเอง นะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็น ต้นไม้ที่เกี่ยวข้องในวัดวาอารามก็มีตั้งหลายอย่าง ท่านอยากจะถามต้นไหนก็ถามมาทีนี้วันนี้เนี่ย ถ้าใครเพาะต้นพิกุลไว้นะ แล้วใส่กระถางขนาดปากกว้างสัก คืบหนึ่งเนี่ย นะผมว่าขายต้นหนึ่งนะครับความสูงสักประมาณครึ่งศอกเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีเป็นร้อยนะครับ เวลาจะไปหาต้นพิกุลมาปลูกจริงๆมันหายากนะ แล้วจริงๆจะตัดเป็นไม้พุ่มไม้อะไรก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านไปวัดที่กรุงเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดแจ้ง วัดประยุรวงศ์ใช่ไหมฮะนั่นน่ะ จะไม่เห็นว่ามีต้นไม้อยู่ ที่สวยงาม คืออะไรครับ พวกตะโกพวกข่อย ที่เขามาปลูกเป็นไม้ดัด คนปัจจุบันเรียกว่าไม้ดัด นะครับแต่จริงๆเนี่ยชื่อเดิมๆคือไม้ตัด นะคือตัดยังไงเขาตัดแต่ง นะครับทีนี้คนตอนหลังๆเนี่ยไปตัด โดยที่ตัดแต่งกิ่งบางส่วนออกให้เห็นแต่กิ่งแล้วก็ให้มีใบเนี่ยเป็นกระจุก นะแต่คนยุคปัจจุบันนะไปตัดเป็นรูปทรงกลม ความจริงไม้ตัดที่สวยท่านต้องตัด ให้เป็นทรงซาลาเปา นะครับ มีวัดอยู่วัดหนึ่ง เนี่ยใกล้ๆวัดสังทองศรีใสอ่ะใกล้ๆบ้านเกิดสังทองศรีใสวัดจระเข้สัมพันธ์ ที่นั่นก็มี ปลูกพวกตะโกดัดเยอะ นะครับพวกข่อยพวกตะโกเนี่ย เป็นไม้ที่เอามาปลูกเป็นไม้บอนไซใส่ถาดเล็กๆหรือจะเป็นไม้ใหญ่ ที่เขาเอาไว้ประดับบริเวณผมเห็นบางวัด เขาเอาต้นไม้พวกนี้ไปปลูกรอบๆโบสถ์นะฮะ ก็สวยดีนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราจะพบเห็นได้ในวัด แล้วยังมีตั้งหลายอย่างดอกบัวดอกอะไรต่ออะไรดอกเข้าพรรษาอะไรนี่ทิดบ้วนบางประมาก็จะได้คุยให้ท่านได้ฟังต่อไป นะครับที่วัดเสมียนนารี มีต้นไม้ไอ้ตรงใกล้ๆหลังโบสถ์ นะฮะใกล้ๆกับศาลาที่ประกอบศาสนกิจ มีต้นจันทร์ นะฮะ เข้าใจว่าจะเป็นจันอินนะ มีจันอินจันโอแล้วก็มีดอกบัวอยู่ในกระถางแล้วก็ต้องหาอะไรมาหุ้มไว้กลัวคนจะยกขโมยกระถางไอ้ขโมยเดี๋ยวนี้มันร้ายกาจมาก นะครับอ้าวใครคิดถึงต้นไม้ในวัดต้นไหนสงสัยก็แนะนำทิดบ้วนบางประมามาได้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร